สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปรีเมคเครื่องบินลำหนึ่งที่เคยถ่ายไปเมื่อชาติที่แล้ว แล้วก็เป็นเครื่องบินแนะนำ สำหรับคนที่หาเงิน เอียเมียนญี่ปุ่นกูเงียบเลย
อ๋อสวัสดีครับผมนายจิรภพทองสามวันนี้เราจะมาเล่นเกมอ๋อไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยว ใช่เหรอ
อ๋อโทษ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 ถึงไหนแล้วนะ
ซึ่งโอเคเครื่องบินลำนี้ก็จะเป็นเครื่องบินพรีเมียมที่แนะนำให้เอามาเล่น ในการหาตังค์ และเก็บ research โดยที่คุณไม่สนใจ research นะครับ มันคือเครื่อง A6M5 Co Zero Co เดี๋ยวก็มีเด็กมาดิ้นมันไม่ใช่ Zero มันคืออะไรวะบอกกูที
มันคือเครื่องบินครับ
ไม่ใช่เหรอ
พี่
ซีรีส์มัน ไม่ใช่
มันไม่ใช่ Zero พี่ไอ้ควายมันคือ A6M5 เพราะว่า Zero ที่แท้จริงมันต้อง A6M2 Zero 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 Zero
Zero
Zero
คือเห็นทรงอย่างเงี้ยตีว่า Zero ไว้ก่อน รุ่นอะไรช่างมัน
อ่ะ A7M2 A7M2 กูก็เรียก Zero มีปัญหาเปล่าต่อยเปล่าไอ้น้อง มาดิสัตว์แล้วกูฝากถึงคนดูทุกคนเลยว่ากูจะเรียกว่า
โอเค
Zero ไอ้น้องแม้แต่คายาบุสะก็จะเรียกว่า Zero มีปัญหาเปล่า
ใช่เหรออันนี้ก็ไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
โอเคซึ่ง Zero ลำนี้นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นพรีเมียมราคาเท่าไหร่วะเช็คให้หน่อยดิพี่มังกรเช็คให้หน่อย
14 เหรียญ
แพ็คมันนะ
ไม่ต้องบอกว่าเครื่องของใคร
เล่นรถถังอยู่ไม่ว่าง
อ๋อโอเค แพ็คมันเท่าไหร่นะ14เหรียญนะ
14 เหรียญกว่าๆปัดเศษเป็น15 เหรียญไม่ต้องบอกว่าเขาคือใคร
งั้น 15 งั้น15เหรียญ ซึ่งในแพ็คที่จะได้มาก็จะเป็นเครื่องบินลำนี้พรีเมียมเท่าไหร่15วันหรือ7วันเนี่ยแหละ แล้วก็ตัง
หลายวัน
100,000มั้ง ซึ่งเครื่องบินลำนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามัน เป็นเครื่องบินที่เล่นหาตังค์ได้ดีมากเพราะว่าอันนี้ มีเฉพาะ พรีเมียมเขานะครับผมไม่มี boost เงินได้ 675% แล้วก็เล่นเพลินๆเก็บตังค์ยาวๆเล่นเพลินจนจะปลด Phantom อยู่แล้วเนี่ยดูดิ
รู้ได้ไงวะ
ก็กูจะปลด Phantom อยู่แล้วอ่ะ เล่นเลยซิโร่โค
ว้าว
ซึ่ง Zero ลำนี้ก็จะเป็น rate ที่ไม่สูงมาก เท่าไหร่ไม่ค่อยสูงเลยถือว่าต่ำ ใน rate หาเงินและหาดีด้วย50
5.7 เออนั่นแหละเหมือนกัน
ซึ่งลำนี้ก็จะเป็นสัญชาติจักรวรรดิญี่ปุ่น rank 4 battle rate 5.0 อาวุธประจำตัวเครื่องมีปืน 7.7 90 Type 97 2 กระบอก 1,400 นัดบนจมูกเครื่อง แล้วก็ 20 มิล Type 99 โมเดล 2 2 กระบอกตรงปีก 250 นัด นักบิน1นาย max speed 540 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูง 6,000 เมตร เพดานบินสูงสุด 1,900 เมตร turn time 16 วิ และอัตราการไต่ 16.9 เมตรต่อวิ ระยะ take off 190 เมตร ถือว่าสั้น สั้นสัสๆเลยอะ มีอะไรสั้นกว่านี้ไหม
บิดไฟ
Spitfire เท่าไหร่
บิดไฟ LF Mark 9
เท่าไหร่
อะไรเท่าไหร่
ระยะ take off มันอะ
อ๋อมาหมายถึง take off ขึ้นจากสนามบินนะ
เออ
I-15
เท่าไหร่วะนะ
เอ้ยไม่ใช่แฮร์ริเออร์
เออแฮร์ริเออร์สั้นสุด
ไม่นับดิ เห็นเออ
นี่ไง I-15 take off 125 เมตรไง
โอ้ โอเค โอเคครับผม ไส้ในก็ตามนี้อย่างที่เห็นกัน ก็จะมี 7.7 กับ 20 มิล
เออ
แล้วก็ระเบิดที่ขนไม่ได้มี2ตัวก็คือ 60 โล 2 ลูก กับ 250 1 ลูก ซึ่ง ซีโร่ติดระเบิดไปทำไม คุณไม่ได้เอาไปกามิกาเซ่คน
ซีโร่ติดระเบิดด้วยเหรอ
fighter ติดได้
โอ้
ไก่บอมไก่บอม
ทำเหี้ยเลยพี่
ไก่บอมไก่บอม แล้วไงต่อ
โอเค กระสุนมี2ตัว 7.7 จะมีลูก Default Reversal Tracer แล้วก็ Stealth อัตราการเจาะก็ไม่ต้องดูก็ได้ เพราะมันนิดเดียวเอง ยิงใครไม่ตกอยู่ละ แต่สิ่งที่จะฆ่าคนก็คือปืน 20 มิล Default Universal Ground Target Tracer แล้วก็ Stealth 10 เมตรองศาเจาะ 29 30 องศา 25 60 องศา 14 ซึ่งแนะนำมือใหม่เล่น Tracer ไป แต่สำหรับผม ผมเล่น Stealth สำหรับปืน 20 มิล แล้วถ้าเกิดมีคนไปทำตาม จัดเซตแบบกับผม พี่ครับ มันจะยิงยังไงให้ตก ถ้าพี่ใส่ Stealth เราจะใช้กระสุน 7.7 เป็นกระสุน Tracer ชี้เป้า แล้วเราค่อยทาบ เล็งทาบไปเลย จบ โอเค คุณสมบัติของซีโร่ ทุกคนรู้กันดี main Spitfire ก็ยังปวดหัว เวลาเจอกับมัน อย่าไปเลี้ยวแข่งกับมันแค่นั้นเองถ้าเจอซีโร่ เพราะน่าจะเลี้ยวแข่งดีสุดในเกมแล้วแหละตระกูลซีโร่ ถูกปะวะใช่ปะ
อ่ะ ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ปิดไฟ LF เลี้ยวเร็วสุดในเกมแล้ว
เฮ้ย
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเด็กเสียใจสตี A6M5 โคเลี้ยวเร็วสุดในเกมครับโอ้มันเป็นเครื่องบินที่สุดยอดมากเลยว้าว
โคตรเหี้ยเลย
พอใจนะไอสัตว์
โคตรเหี้ยเลยอะ ก็อย่างที่บอกไป อย่าไปหาเลี้ยวแข่งกับซีโร่ กูละโคตรชอบเลย PC7 เลี้ยวแข่งซีโร่เนี่ย
โง่ไง
โง่ชิบหาย แล้วก็ skill นักบินนะครับผม จากคลิปที่เคยถ่ายไปก็เวลประมาณเวล5เวล6ตอนนี้เวล67 และเป็นอัพเป็น ace เรียบร้อย skill นักบินเต็มหมด ขาดแต่พวกช่องนี้ ซึ่งเป็นช่องของปืนพื้นท้ายไม่มีผลอยู่แล้ว แล้วก็ซีโร่มันไม่ได้บินเร็วเท่าเครื่องลำอื่น ถือว่าอืด ถ้าเทียบกับ Mustang Spitfire หรือพวกของรัสเซียพวกตระกูลลามตระกูลอิวตระกูลมิก ซีโร่จะช้ากว่า แต่ว่าเลี้ยวช้ากว่า คันที่มันขับช้ากว่าก็คือวงเลี้ยวจะแคบกว่าชาวบ้านเขา แล้วก็ คุณสมบัติซีโร่เอาทินเนอร์มาทาเคลือบถังน้ำมัน
เฮ้ยเขาเรียกว่าแว็ก ทำให้ไม้ มันเงา แวววับ
เอะอะก็ไฟไหม้โดนอะไรก็ไฟไหม้บ่อยมากเครื่องมันบาง
เออจิ้งจกตกใส่ก็ไฟไหม้
เดี๋ยวจะเป็นทุกลำมาวะตกใส่เครื่องเนี่ย โอเคครับผมก็ไม่มีละเจอกันเกมพีแล้วกันครับผม ใหญ่บินกลับเลย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอามันกามิกาเซ่เฉย ไปไปไป let's go let's go
ไปกันไปเรา
ซัมมาเลเทเหมาเอาลำไหนก่อน
เอาปักวูฟเมกันไป
แต่กูจะบอกว่า
มีคำถามครับ
กูบอกว่าคนอเมริกายิงแล้วหลบก่อน
ไม่ มีคำถามครับคือว่าเพื่อนเรายังมาไม่ถึงกันเลยครับแล้วคุณพี่รีบกันเหรอครับฮัลโหล
ไม่รู้อะแต่คนอเมริกามันเรียบร้อยแล้วอะ
แน่นอน
พูดแค่นี้แหละ
เฮ้ยคนอเมริกาคนนู้นยังไม่รอดเลยยังรอดอยู่เลย
ไหนวะคนอเมริกาอุ้ยคนอเมริกาที่ตู่ผมยิ่งหว่า คนอเมริกาแท้ๆแก้ร้อนใน
เออ ไปเรื่อย
หวานหอมชื่นใจมาแล้วครับอเมริกา
ไปเรื่อย
เฮ้ย
วัยรุ่นอเมริกา
นี่ก็คนเยอะเยอะละกานี่เพื่อนปอน
ไอ้นายรีบรีบฆ่าก่อนล้านดีมาก
นี่คนเยอะละกา
ไอ้เดี๋ยวพูดถึงเมื่อกี้มันเกรียนนี่หว่ามันกดเจ
เจ๋ง
รอปะคูกันอะปะคูมันบินมาหาเรา
ป้าแย่จากเลยเครื่องแดงซะแล้วเหมือนต้องกลับฐานแล้วอ่ะ
เอา
เอาเร่งเครื่องเหมือนช่องมึงแต่ก่อนนี่เหยียบจนแดง
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ใช่
ม้วนไปเอาอิวดีกว่าอิวน่าจะ
วอเตอร์โอเวอร์ฮีท
ง่าย
ไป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 
เร็วไปเร็วฝูงบินประแจล่าเริง
พระแจล่าเริง
เอางี้ไหมได้สนามบิน3 คนเลยไหมเนี่ยสนามบินเล็กเนี่ย
ไม่มีใครให้ได้จะลงไปทำเหี้ยอะไร
ไม่เอาอะ ไม่อยากตายฟรี
อะไรได้ไหน
ไม่มีใครให้ได้จะลงไปทำเหี้ยอะไร
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไม่มีเหี้ยจู 288กับตู่2จอดอยู่นั่นไหนไม่เห็นไหนสัตว์
โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรเล็กเลยสัตว์โคตรเล็กเลย
มึงรับแต้มมาเต็มได้ไงเนี่ย เนี่ยมึงได้ตอนนี้มึงได้เครื่องบิน2 ลำเลยนะ
ไปลงเดี๋ยวรอเหี้ย
เอาไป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 อย่าทำคอนเทนต์
บันไซบันไซบันไซ
ไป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 
กูเปิดควันแน่
มัน take off อะไร take off มันนี่เอาลำนึงเพิ่งลงอีกลำนึงเพิ่งขึ้นเอาลำไหนก่อนดีเฮ้ยมีไอ้สามลำสามลำสามลำอีก
เอาลำเมื่อคืนเลย
สามลำ
สามลำสามลำ
เนี่ยสนามเอแม่งอย่างเดือดเลย
อ้าวเอาเฮ้ยกูไม่รู้ผมเอาจู288ผมเอาจู288
ไอ้กลัวลำที่มึง
เหี้ย
take off แล้วไอ้ตูสอง take off อะไอ้นายเอาลำเพิ่งลงเลยต่อให้เอาลำเพิ่งลงเลย
ไปไหน เดี๋ยวพี่เอ้ยนี่คิดซะว่าเป็นแค่สนามบินเล็กเว้ยยิงไม่โดนหรอก
เออไปแล้ว
มองกูสั่นแล้ว
เฮ้ยเคยฟังเพลงนี้เปล่าไอ้โรสมิธ Dream Dream
เปิดควันใน
อ้าย
Sing from the tear ไม่ได้ว่ะ ช่างแม่งอะไรเงี้ย
สวย
เกียร์เหรอเกียร์เหรอ ไม่สนไอ้เหี้ยแปดเพื่อ
เรียบร้อย เฮ้ยพี่มังกรหมักแตง
มักแตงเหรอเอาไปเฮ็ดอีหยังล่ะ
หมัก ตำแตง
มักแตงบ่สู กินข้าวแรงเบื่อ ไปเลยสู
มัสแตง2ยักษ์1 A21 1
จะดีเหรอเริ่มแปลกๆแล้วเริ่มเยอะๆแปลกๆแล้วจะดีเหรอ
47อีกลำหนึ่งตามท้าย
มันเยอะมากเลยนะนายจะดีเลยเอาให้กันแล้วกันหมั่นไส้มา ไอ้น้องมันเดี่ยวๆดิให้มันเลี้ยวหามึงอ่ะ โอเค รอดไหมรอด
รอดอยู่
เดี๋ยวเจอกูต่อ
ดูดิผู้เล่นคนนี้เขาจะม้วนแข่งผมหรือเปล่า
ไม่นานนะ
เรียบร้อย
นัดเดียวแตกเลยมาโดนนัดเดียวแตกเลย
พี่มังกร A21
ใช่แล้วอุ้ยเลี้ยวไม่ทันวะ
มาเล็งผมอยู่
อ๋อเล็งมึงอยู่อ่ะโอเค ทำไมมันเลี้ยวไม่ออกเลยวะ ทำไมมันเลี้ยวช้าจังวะเนี่ยไอ้ฟอกวูมเนี่ย
ไม่รู้
ช้ามากเลย ช้าแบบช้าเลยอะเลี้ยวไม่ออกเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันเลี้ยวแข่งกับผม
ก็เด็ก ฟอกวูมแม่งเลี้ยวไม่ออกวะ ไม่ได้นานแม่งนึกว่า A4 A4 เลี้ยวเร็ว
เฮ้ย
A5 เลี้ยวโคตรช้าเลยเลี้ยวเท่าไหร่วะเนี่ย
เรียบร้อยล่วง
เลี้ยว21 วิเอ้ยมันก็เลยตั้ง21 วิทำไมมันเลี้ยวช้าหน่อยวะรู้สึกเลี้ยวช้ามาก G8 ดิซับต่อ นาย Thunderbolt เหี้ยเลี้ยวไม่ออก แหม ไอ้นายเหี้ยละ เฮ้ย
ผมไปช่วยไม่ได้ผมอยู่ต่ำไป
ทำไหนวะ พี51มันยังไงวะ ดิ่งดีกว่า มาตามมา พี่ตามมาเลยน้องไอ้นายแลกกันไหม มาละแลกกัน เห็นนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวออกขวาให้
โอ้ยมัสแตงเอาเครื่องผมไปละ
ที่ตายฮะ
ไอ้เวน
มาเลยน้อง
เรียบร้อยปีก อาหารขาดไปละ
ปืนมันกากเกินไป
เดี๋ยวได้กระสุนใหม่จะตามไปช่วยแล้วกัน
ใช่แล้วหมดโม่ ก่อนกูตายเฮียหมดโม่ก่อนไอสัตว์เดี๋ยวตาย
เรีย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 
ไอสัตว์ชน
โอ้
เรียบร้อย
คอนเทนต์นั่นมาเนี่ยไอสัตว์
โคตรเด็ด
ไอ้นายบอกแล้วมึงชนกับกูอะ
ชนเด้อ
เท่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพี่ก็รอผมกันแล้วกันพอดีแบบผมเอามาตัวเดียวเนาะ
เนี่ยพี่ฝูงบินเอลเบอร์
บินเอลเบอร์
พี่อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้นายมันไอ้นี่ว่ะไอ้นายมันเป็นไอ้นี่เว้ย
ไม่
A6 F5 โคคลิปวิง
เฮ้ยไม่เขาเรียกว่าเลือดซามูไรแท้
ไม่ใช่ตอนเนี้ยไอ้นายมันเป็น A6 F5 โคคลิปวิงไอ้สัตว์ไปดูได้ตอนเนี้ย
ไอ้ นายเขาป้าโชว์ดิไอ้นาย
ไอ้นายเหลือปีกครึ่งเดียว
ก็เฮียละ
เฮ้ยสิ่งนี้แต่กูว่าสิ่งที่ปาฏิหาริย์ของไอ้นายคือตอนนี้นะไอ้นายมันเลี้ยวมันหมุนปีกได้ไง
นั่นแหละดิพี่
โอ้โหเครื่องไม่ทำจากไม้ขนาดนั้นไอ้เหี้ย
ไม่ปีกมันเหลือครึ่งเดียว
ได้ไงก็ปีกมันเหลือครึ่งเดียวไงมั้ง
แล้วมันจะหมุนปีกไงอะปีกมันเหลือครึ่งเดียวไอ้ตรงที่ปรับปีกมันหลุดไปแล้วมันจะหมุนไง
นี่เกมอะไร
เออนั่นเลยดิเกมอะไร
ไม่พี่คิดซะว่ามันเล่น F104 อยู่แล้วกันนะ
เออจริง ไอ้นาย F104 ไอ้นายต้องมีกับหัวนะว่าปีกมันลู่ลงข้างล่าง
เออไอ้นายมีกับผัวดิ
ก็เฮียแล้วพี่ ก็เฮียละ
ไอ้นายเอลเบอร์ไอ้นายเอลเบอร์ฝูงบินเอลเบอร์
ไอ้นายมีกับผัวดิ
ก็เฮียละ
เอา F104 ปีกมันลงข้างล่างไงมันต้องบินกับหัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
โอ้
เฮ้ยนายมึงขับตาม V6 ไม่ทันไงเครื่องบินทิ้งระเบิดนะเว้ย
ดูปีกผมดิ
โอ้โหไอ้นายเขาเรียกว่าไล่เบาไล่เบาก็บินเร็วขึ้นใช่ไหมนายไอ้ปุ่นถูกไหม
ใช่
ไหนว่าสี่ปีกขาดครึ่งนึงโอ้โหมันเลี้ยวบินเร็วอะไรบินเป็นมักอะ
โอ้พี่มังกรนี่ไงไอ้นายเกียร์1 300เพราะว่าเครื่องบินมีเกียร์เดียวนี่ไงเห็นไหม
ใช่แล้ว
เนี่ย300จริง350เนี่ย
เฮ้ย350ก็ซิ่งกันนี่ นายฆ่ามันนายฆ่ามัน
ตามตูดอยู่
เอลเบอร์เอลเบอร์ฆ่ามันฆ่ามัน
ตามอยู่
ไอ้นายชนมาเลยไอ้นาย
นายฆ่ามันอย่าฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ยเออปืนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นไงเป็นไงไอ้นายฆ่ามันนายฆ่ามัน
เอาเลยนาย เอาเลย
เอ้าโดน
เนี่ย
ไอ้เหี้ยตก
เฮ้ย
ตก
ไปมึงเอาไปลงคลิปไป
เฮ้ยนายตัวฟักวูฟักวูนายฆ่ามันฆ่ามันนาย
ไอ้นายเลี้ยวแข่งเลยนาย
ก็เหี้ยแล้ว
ไอ้นายเร็ว
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับซีโร่โคได้เบา ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปด้านหน้าก็จะรถถัง บ้าง ตรงนี้เอียนเครื่องบิน นะครับก็ โอเคฝากกดแชร์กดไลค์กด sub ด้วยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายโว้เย่